ไปส่งหลาน ไปแกงผักขี้เหล็กมาพี่น้อง แกงกะทิ แกงกะทิ ซึ่งมันลาบหิวข้าวกับปะจักวะ มาพี่น้องเนาะ ผักบะหมี่เหมือนพี่น้อง พี่น้องบอกกันละ มันแต่เราบ่มากินปลา สัมพ่อเราบ่สลัดนะพี่น้อง เรากินแต่ผักแต่หญ้า สัมพ่อเราบอกเขากับอีหยังวะติ เอาอยู่แล้วบ่ค่อยหิวข้าวบ่พี่น้องข่อยคือไปทั่วทิศทั่วแดนกัน วันนี้เขาว่าข่อยอยากข้าวเจ้าพี่น้อง มันมันว่าค่ะเด้อ อืม ถ้ารู้ถ้าเขาบ่ซื้อแล้วพี่น้อง น้ำมาเขาก็ซื้อกินดูดู ก็ได้อยู่พี่น้องก็ได้อยู่ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ กินมาแล้วพี่น้องนะ โทรศัพท์ผัดว่าแบตเตอรี่หน่อยพี่น้องอืม ลืม ลืมข่าวเบิ่งพี่น้อง ซื้อมาแล้วนะพี่น้องเนาะจักแซ่บบ่แซ่บซ้ำใด มาพี่น้องมา ตักเขามาพี่น้องตักคือมันลาบหิวข้าวบ่จักวะ มาพี่น้องเนาะ ผักบะหมี่มื้อนี้พี่น้อง กินข้าวกับอีหยังวะติ เอาอยู่แล้วบ่ค่อยหิวข้าวบ่พี่น้องข่อยคือไปทั่วทิศทั่วแดนกัน วันนี้เขาว่าข่อยอยากข้าวเจ้าพี่น้อง มันมันว่าข่อย อยู่ในอยู่ในเฮือนบ่ค่อยแจ้งพี่น้องอยู่ข้างนอกก็แจ้งอยู่แต่ว่า ตั้งมุมกล้องบ่เป็นพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ล่ะถ้ารู้ถ้าเขาบ่ซื้อแล้วพี่น้อง น้ำมาเขาก็ซื้อกินดูดู ก็ได้อยู่พี่น้องก็ได้อยู่ กินข้าวเจ้าก่อน บ่อิ่มก็จังต่อข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้เสียงรถดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่ถนน ซึ่งมันลาบหิวข้าวก็บ่จักวะ มาพี่น้องเนาะ ผักบะหมี่มื้อนี้พี่น้อง เข้ามานี่เห็นบ่พี่น้องหลายบ่บาดนี้ มันบ่มีโต๊ะพี่น้องมันบ่มีโต๊ะ เครื่องมือเครื่องไม้ก็บ่พร้อมพี่น้องกินข้าวกับอีหยังวะติ เอาอยู่แล้วบ่ค่อยหิวข้าวบ่พี่น้องข่อยคือไปทั่วทิศทั่วแดนกัน วันนี้เขาว่าข่อยอยากข้าวเจ้าพี่น้อง มันมันว่าข่อย หยังก็สร้างพี่น้องก็บ่แม่นปลา นี่จันกินได้หมด แต่ว่าหาเป็นปลาบ่ ก็ละถ้ารู้ถ้าเขาบ่ซื้อแล้วพี่น้อง น้ำมาเขาก็ซื้อกินดูดู ก็ได้อยู่พี่น้องก็ได้อยู่ ละ ไปส่งหลาน ไปแกงผักขี้เหล็กมาพี่น้อง แกงกะทิ แกงกะทิ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ กินมาแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้อง ซื้อมาแล้วนะพี่น้องเนาะจักแซ่บบ่แซ่บซ้ำใด มาพี่น้องมา ตักเขามาพี่น้องตัก โทรศัพท์ผัดว่าแบตเตอรี่หน่อยพี่น้องอืม ลืม ลืมชาร์จ ครับพี่น้อง แซ่บแบบภาคกลางภาคกลางพี่น้อง อืม ถ้ารู้ถ้าเขาบ่ซื้อแล้วพี่น้อง น้ำมาเขาก็ซื้อกินดูดู พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ เข้ามานี่เห็นบ่พี่น้องหลายบ่บาดนี่ มันบ่มีโต๊ะพี่น้องมันบ่มีโต๊ะ เครื่องมือเครื่องไม้ก็บ่พร้อมพี่น้อง โทรศัพท์ผัดว่าแบตเตอรี่หน่อยพี่น้องอืม ลืม ลืมชาร์จ อยู่ในอยู่ในเฮือนบ่ค่อยแจ้งพี่น้องอยู่ข้างนอกก็แจ้งอยู่แต่ว่า ตั้งมุมกล้องบ่เป็นพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ล่ะค่อยสลาด ข้าวเจ้าก่อน บ่อิ่มก็จังต่อข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้เสียงรถดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่ถนน เนาะ ส่งๆมาให้กันโลดเถอะนะ ไอ้หยาแกซ่าแล้วเถอะมาพี่น้องมา อืม นี่เบิ่งพี่น้อง ซื้อมาแล้วนะพี่น้องเนาะจักแซ่บบ่แซ่บซ้ำใด มาพี่น้องมา ตักเขามาพี่น้องตักอันนี้ปลาจอมพี่น้องปลาจอมปลาจอม ปลาจอมสมปลาจอม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บกินกับนี่ก็แซ่บ ข่อยก็เลยสิลองกินอันนี้ มื้อนี้ก็ออกนอกสถานที่พี่น้อง เสียงดังเล็กน้อย ยังกระซานพี่น้องก็บ่แม่นปลา นี่จานกินได้หมด แต่ว่าหาเป็นปลาบ่ ก็ละ กินกับอันนี้ กินกับผสมแต่ว่า มันคือสิบ่เข้า เฮาคนภาคอีสานนะพี่น้องเนาะ ก็สิมากินของภาคกลางนี่มันก็ แซ่บคือเก่าล่ะวะเนาะภาคใดก็แซ่บคือเก่า อืม โทรศัพท์ผัดว่าแบตเตอรี่หน่อยพี่น้องอืม ลืม ลืมชากับข้าวเจ้า จะไปร่องข้าวเหนียวเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อืม เสียดายเนาะ ให้เอามา ข้าวเจ้าก่อน บ่อิ่มก็จังต่อข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้เสียงรถดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่ถนน พ่อใหญ่มากพ่อได้ส่งมาให้พี่น้อง ให้พ่อใหญ่มากส่งมาให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบอกกันละ มันแต่เราบ่มักกินปลา สัมพ่อเราบ่สลาดล่ะพี่น้อง เรากินแต่ผักแต่หญ้า สัมพ่อเราบอกอยากข้าวเจ้าดอก เจ้าเนี่ย ไปตลาดข้าวเจ้าก่อน บ่อิ่มก็จังต่อข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้เสียงรถดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่ถนน ข้าวเจ้าก่อน บ่อิ่มก็จังต่อข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้เสียงรถดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่ถนน เสียดายเนาะ ให้เอามา โทรศัพท์ผัดว่าแบตเตอรี่หน่อยพี่น้องอืม ลืม ลืมชาร์จ ค่ะพี่น้อง แซ่บแบบภาคกลางภาคกลางพี่น้อง อืม ไปส่งหลาน ไปแกงผักขี้เหล็กมาพี่น้อง แกงกะทิ แกงกะทิ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ กินเหมือนแล้วพี่น้องแล้วไหนว่าพี่น้อง นี่ข้าวต้ม ข้าวต้มมัด ต้มผัดพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิกิน โทรศัพท์ผัดว่าแบตเตอรี่หน่อยพี่น้องอืม ลืม ลืมข่าวเนาะ ส่งส่งมาให้กันโลดเถอะนะ ไอ้หยาแกซ่าแล้วเถอะมาพี่น้องมา อืม ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงบวกง่ายบวกเที่ยงบวกง่ายบวกนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ สักสิหิวแห้งเลยพี่น้อง กินอันนี้ก็สิได้มีเครื่องมือเครื่องใหม่นำเขาเจ้า นั่งส่งมาให้ซะบ่ จะแม่น นั่งส่งมาให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งคลิปยายจันเด้อจ้าเด้อ สิได้มีเครื่องมือเครื่องใหม่นำเขาเจ้า นั่งส่งมาให้ซะบ่ จะแม่นนางส่งมาให้กันเนาะพี่น้อง คันบ่แซ่บแม่ยายจันบ่เบิ่นเด้พี่น้อง แม่ยายจันเบิ่นแสดงว่า ผ่านอยู่พี่น้อง อืม อยากข้าวเจ้าดอก มื้อเช้านี่ ไปตลาดสิได้มีเครื่องมือเครื่องไม้นำเขาเจ้า นางส่งมาให้ซะบ่